สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวนาจ้า
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะเอาตังค์มาฝากกันนะคะ
ครับเป็นตอนที่เราเก็บเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ธนาคารยังไม่เปิดเลย
รออีก5 นาที
อีก5 นาทีนะครับผม
เพราะว่าทานข้าวเสร็จแล้ว เต็มกระเป๋านะคะ
คุ้มกันนะต้องคุ้มกันนะ
ใบ <laughs>
คุ้มกัน
หนักมากเลย
เพราะว่าเราเก็บไว้กับตัวไม่ได้หรอกเพราะว่าอันตรายเนาะ
อันตรายค่ะ
ฝากไว้ดีกว่า
เราไม่เคยมีเงินสด
<chuckles>
<laughs> เรามีแค่แบบทุกวันนี้มีแบบโอนมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะสแกนจ่ายอะไรอย่างงี้นะคะเราก็ไม่ค่อยพกเงินสด
โอนจ่าย
<chuckles>
ใช่ครับ โอเคแล้วไปฝากเงินกันครับ
จ้า
เสร็จแล้ว
ได้เสร็จแล้ว
ร้อย
เรียบร้อยครับ
เราก็จะกลับไปทำงานต่อ
ใช่แล้วค่ะ
ออกทางไหนดีทางไหนบ่
ลงข้างล่างก็ได้ปะ
ไปลงพุ่นบ่ ย่างเบิ่งก่อนบ่ เบิ่ง
เดี๋ยวก็จะยิ้มมากๆเลย มีตังเก็บออมไว้ ใช้ใน ยามที่จำเป็น
แม่น หาเงินต้องเก็บเงิน
ต้องรู้จักเก็บออม <chuckles> นี่แล้วก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะ
เราก็จะเดินทางกลับบ้าน
ใช่ไปหาเงินต่อ
ไปขายไก่ทอดต่อ <chuckles>
<chuckles> ทำมาหากินต่อไป
อืม
สู้ๆนี่ก็กำลังเดินดูนั่นดูนี่อยู่นะคะ
อืมอยากได้หยังบ่
ดูซื่อๆล่ะ บ่ล่ะ
แต่ซุมื้อเราบ่ค่อยซื้อหยังเนาะเราอันนั้นแล้ว
<chuckles> เราหาเงินเราก็จะเพิ่งรู้เนาะแบบยามแบบว่าเรามาขายของเราแบบประหยัดแรงอะนะ
อืม อืมเพราะว่า
เผื่อมันจะได้มาแต่ละบาทนะคะ
เงินแม่นหายาก
โอ้ย
โทรศัพท์ใหม่ก็หลายอยู่เดะ
เอออยากได้บ่
อยากได้อยู่หั้นแหล้ว
<chuckles>
ให้มันพังก่อนใช้ให้พังก่อน
ใช้ให้พังไปเลยนะคะ
ต้องใช้ให้คุ้มค่า
แอน ใช้มันพังก่อนนะคะแล้วเราค่อย
มาซื้อใหม่
ซื้อใหม่ <chuckles> เพราะว่ามันจำเป็นเนาะเราทำงานในโทรศัพท์ด้วยนะคะ
อืม
แต่มันก็คุ้มอะเนาะซื้อมา หากก็ได้ทุนคืนได้เขานะ
บ่
เออ
ทุนโทรศัพท์นะ
แมน <chuckles> ได้ทุนคืน
มื้อหน้าเดี๋ยวเราว่างๆเราไปหาเที่ยวกันดีกว่าเนาะ
โอเค
วิธีให้เวลาเจ้าของจัก เดือนละ1ครั้งเอ้า
ใช่
หยุดแล้วก็ไปเที่ยว
เราทำงานหักโหมเกินไปเนาะ
อืม
เราก็มีภาระเยอะอะเนาะแต่ก็มันก็ แต่ตอนนี้เราต้องวางแผนชีวิตใหม่เนาะ
แม่น
ทำงานบ้างให้แต่การไปเที่ยวมันก็เหมือนชาร์จแบตแล้วก็
ให้ พักบ้าง แม่น
ให้กำลังใจตัวเอง
แม่น
เติมเต็มในส่วนที่ มันขาดหายไป
อยากได้เครื่องเสียงนะ ลำโพงน้อยน้อยอยากได้อะ
มา
แพงขนาดไหนอันน้อยๆอะนะ
แพงนั่นแหละมันเสียงแน่นไงเสียงมันดี
ลดราคาบ่ เบิ่งได้บ่เนี่ย <chuckles> เบิ่งไปเบิ่งซื้อไปซื้อเหรอ
ไงไม่ต้องดูเพื่อนมันกิเลสจะขึ้น
มา
โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะขอบคุณที่ให้การรับชมจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ